SOS Special.
ตอนนี้ก็อยู่กับเราเรียบร้อยตรงนี้แล้วกับ3หนุ่มจาก THE STAR สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคนะครับแนะนำตัวก่อนนิดนึงครับใครเป็นใครบ้าง
ครับผมเต้ THE STAR 10ครับ
ครับผม
ครับกั้ง THE STAR 10ครับ
ครับผม
ครับซีดี THE STAR 10ครับ
เต้กั้งแล้วก็
ซีดี
นะครับวันนี้ถือว่ามาเป็นตัวแทน
ครับ
เพื่อนๆอีกหลาย
ใช่ครับ
ๆ คนเลยนะครับ ก็เรียบร้อยผ่านการประกวดไปเรียบร้อย
ครับ
นะฮะตอนนี้ไม่ได้เป็นคนธรรมดาแล้วนะครับถือว่าเขาเรียกว่ามีนามสกุล
อ๋อ
แจ้งเกิดเรียบร้อย
ครับ
นะฮะเป็นนามสกุลที่แบบว่าโด่งดังมากๆด้วยนามสกุลบ้านเดอะสตาร์
ครับ
นะครับรู้สึกยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวออกจากบ้านแล้วรู้สึกยังไงบ้างให้บอกกันนิดนึงก่อนก็แล้วกัน
ครับผมก็ดีใจฮะที่ได้ออกมาแล้วก็มาเจอคนมาเจอ feedback อะไรเงี้ยที่เราตอนอยู่ในบ้านเราไม่รู้อะไรเงี้ยฮะ
ครับ
แล้วก็เห็นว่าทุกคนให้ความตอบรับดีมากเราก็เลยดีใจมากๆครับผม
ช่วงนั้นที่อยู่ในบ้านก็เหมือนกับว่าที่มีแต่ซ้อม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 
ใช่ครับ
แบบว่าโลกภายนอกอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
อินเทอร์เน็ตอะไรทุกอย่าง
ไม่ได้รู้เลย
ใช่ครับ
นอกจากมาขึ้นเวที
ใช่ครับ
ในช่วงประกวดแต่ละสัปดาห์
ใช่ครับ
นะไอ้เดี๋ยวบอกกันก่อนใครได้ตำแหน่งอะไรอย่างไรบ้าง
ได้ครับ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ครับก็กั้งครับ
ครับผม
THE STAR ครับผม
นะครับ
พาของเต้รองจากน้องกั้งครับ
ครับผม
ครับของผมรองจากพี่เต้ครับ
ครับผม
คืออันดับที่1 2 และ3 1 2 3จะลองเอาลองจากกั้งครับกั้งหนึ่งครับเต้ลองจากกั้งครับแล้วซีดีลองจาก เต้ โอเคนะฮะแต่ก็ถือว่าทุกคนมีความสามารถ
ครับ
ที่เข้าผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาในบ้านได้
ครับ
ความสามารถเท่าเทียมกันหมดแหละ
8คนเก่ง
เก่งมาก
ใช่ไหม
เก่งมากๆครับ
มันอาจจะได้แรงโหวตหรือว่าอาจจะมีความบางเพลงที่มันเข้ากับตัวอะไรอย่างนี้
เหมือนเราคุยกันครับว่าคือเข้ามาเป็น8คนเราก็ดีใจมากๆแล้ว แต่ว่าคือเหมือนใครจะได้ไปต่อใครจะได้มีโอกาสทำตามความฝันต่อคือแล้วแต่คนดูว่าคนดูอยากให้คนไหนเป็นตัวแทนไปมากกว่าใช่ครับ
โอเคออกมาจากบ้านแล้ว
ครับ
ได้อัปเดตอะไรยังไงของตัวเองบ้างเฮ้ยเรามีแฟนคลับเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้
นี่ต้องซีดีแล้วแหละซีดีออกมา
ครับ
ซีดีเป็นไงบ้าง
ผมก็ จะออกมาก่อนพี่ๆทั้งสองคนนะครับก็เพราะผมออกคนที่3นะครับพี่ๆเขาจะไม่มี feeling ออกจากบ้าน
ไม่มี feeling ออกจากบ้าน
ออกจากบ้าน
มีโมทับด้วยนะจ๊ะ
ครับผมก็จะเจอแฟนคลับครับมารอแบบเราตามงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยมาให้กำลังใจเราครับแบบเราก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบมีเขาคอยให้กำลังใจแล้วก็อยู่ข้างๆ
คือตอนเราก่อนออกจากบ้านเราคิดว่าเฮ้ยเราออกไปเราจะเจออะไรบ้าง มันต้องมีคิดแอบคิดนิดๆอะว่าเราจะต้องได้เจออะไรบ้างหรือเปล่า
ก็คิดนะครับว่าเราจะเจออะไรบ้างแต่เราก็ไม่รู้ครับแต่ว่าถ้าเราได้รับมอบหมายงานอะไรเราก็คิดว่าเราอยากจะทำให้เต็มที่ทุกๆงานมากกว่าครับ
อ๋อออกมาใช้งานเลยเหรอครับ
ฮะ
ออกมาใช้งานเลย
ออกมาก็จะเดินสายโปรโมท
แล้วก็ขอบคุณสื่อมากกว่า
สื่อมวลชน
ใช่แล้วเจอแฟนคลับแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่แบบเขาเอาใจใส่เราแล้วแบบเราอยากกินอะไรเขาซื้อให้อะไรเงี้ยเขาคอย take care เราตลอด
คือเป็นเหมือนว่าคนที่คอยให้กำลังใจเราใช่ครับอย่างตอนอยู่ในบ้านเงี้ยฮะ เราก็จะไม่ได้มีโอกาสคุยกับแฟนคลับแต่ว่าแฟนคลับก็จะฝากเหมือนขนมหรืออะไร
อืม
อืมอืมอืม
มาให้ก็เราก็จะคือจดหมายอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อ่าน
อืมอืม
ไม่ได้อ่านเลยครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าการที่เขาให้ขนมหรือการที่เขา
อืมอืม
ซื้อน้ำซื้อข้าวอะไรมาให้เราอย่างเงี้ยคือเหมือนการที่เขาห่วงใยเราให้กำลัง
อืมอืม อืมอืม
ครับ
ใจเราอยู่ตลอดเวลาครับ
ใช่ครับ
อ๋อคือเป็นกำลังใจที่ดีมาก
ใช่ครับ
ครับดีมาก
นะฮะโอเคมาถึงสองคนครับ
ครับผม ครับ
ที่อยู่บ้านจนอาทิตย์สุดท้าย
ครับ
<chuckles>
รู้สึกยังไงบ้างอ้าวเพราะสัปดาห์สุดท้ายมันต้องแบบว่าพอก่อนจะประกาศ
ครับ
สองคนต้องยืนบนเวทีละ
ครับ
วินาทีนั้นคือถ้ามีเครื่องวัดระดับการเต้นหัวใจก็คงจะทะลุไปแล้ว
วินาทีนั้น ทะลุทั้งคู่แล้วล่ะ
รู้สึกยังไงบ้างพอประกาศบอกว่า
ครับ
The Star ปีนี้เป็นกั้ง
ครับก็เหวอครับ
เหว
<laughs> ก็ใครเห็นภาพก็จะเห็นว่ากั้งก็
อ
อืม
ตกใจ
เอาง่ายๆคือกลับย้อนกลับไปดูได้ครับ
อ่าอ่าอ่า
โอ้ อายมากเลยแต่ละคนนี่แบบหล่อๆเรานี่อะไรก็ไม่รู้ฮะแต่ว่าคือเรารู้สึกดีใจแหละครับแต่คือช่วงหนึ่งเหมือนว่าเราก็เหมือนตกใจด้วยว่าเอ้ยเป็นเราจริงๆเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นก็ตื่นเต้นครับแล้วเราก็คุยกับพี่เต้ตลอดว่าเป็นใครก็ได้เพราะว่า
อืมอืมอืม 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 อืมอืมอืม
กั้งกับพี่เต้ยิ่งมาจากภาคเดียวกันด้วยครับก็เลยสนิทกันตั้งแต่ตอนก่อนมาเป็น8คนสุดท้ายแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ เป็นภาคมา
ออดิชั่นมาภาคเหนือ
ภาค
ภาคเหนือ
ครับ
เหนือ
ครับ
ทั้งคู่ครับ
ภาคเหนือ
อ๋อ
ใช่ครับก็เลยคุยกันมาตลอดว่าอย่างตอนแรก8คนใครก็ได้จริงๆแต่ว่าพอยิ่งเป็น
อ่าอ่า
ครับ
2คนเราก็ยิ่งใครก็ได้จริงๆ
ใครก็ได้ใครก็ได้
ครับเราก็เลยแบบว่าดีใจมากครับ
อ่าฮะ
ครับ
ก็ถือว่าเท่าเทียมกันแหละความสามารถอะไรอย่างนี้
ครับ
ครับผม
นะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกอาจจะแบบว่าด้วยบางสิ่งบางอย่าง
โอ้ ฮะด้วยคนดู
มันก็ต้องมีหนึ่งคนน่ะมันต้องมีหนึ่งคนน่ะมันไม่สามารถมี
ครับใช่
The Star สองคนได้
ครับ
ครับผม
นะฮะก็เป็นกั้งนะครับเต้เป็นไงครับเพราะรู้ว่าได้ที่สองอาจจะมีแบบ
ก็ ดีใจกับน้องครับเพราะว่าเห็นความพยายามน้องในที่เชียงใหม่แล้วครับคือที่เจอกันครั้งแรกคือเอาง่ายๆคือกั้งเป็นคนร้องเพลงที่แบบ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
มันร้องเพลงแบบสไตล์ของเขาอะครับ
ครับ
ใช่แล้วเขามาเรียนรู้ในบ้านก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเขาก็พัฒนาขึ้นจริงๆอย่างที่เห็นนะครับ
อืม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  อืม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 
ใช่เขาก็ดีแล้วครับที่เขาได้
ครับ
ในสัปดาห์สุดท้ายยังมีการ commentator จาก
มีครับมีครับ
มี ครับ
วันเสาร์ครับวันเสาร์
อ่าฮะจำได้ไหมว่าแต่ละคนคอมเมนต์ของตัวเองที่แบบว่าโดนใจสุดๆเลยอะเพราะว่าฝีปาก commentator แต่ละคนนั้นก็รู้กันอยู่ว่าไม่ธรรมดา
ครับ <laughs> ต้องเป็นวีคสุดท้ายใช่ไหมครับ
อ่าอ่ะไม่เอาถามอย่างนี้คือแบบว่าที่ผ่านมาอะไรที่แบบว่า
ใน ทั้งหมดเลย
เฮ้ยคอมเมนต์นี้แม่งแบบ มันติดอยู่ในใจเรามากเลยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือคำติอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
อ่าเริ่มจากซีดีก่อนเริ่มจากซีดีก่อน
ซีดีไหมครับ
สำหรับผมเหรอครับผมก็จะโดนคอมเมนต์ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับแต่
ครับผม
อ่าฮะอ่าฮะ
ว่า ก็มีอยู่อาทิตย์ต่อไปเรื่อยๆครับก็จะมี
ครับ
มีพี่โจบอกว่าเออเห็นความพัฒนาของเราก็รู้สึกดีใจครับตรงนี้ใช่ครับ
อืมอืมอืม อ๋ออันนี้เป็นกำลังใจที่ดี
อันไหนที่แบบเป็นคำคอมเมนต์ผมก็จะเอาเก็บมาพัฒนาตัวเองครับ
อืมอืมอืม
ครับ
ใช่
อืม
ครับผม
ก็คือรู้สึกดีใจที่พี่โจบอกว่าเราพัฒนาขึ้นอ่า
ที่เห็นครับใช่ก็รู้สึกดีใจ
นะฮะโอเคอันนี้คือความประทับใจของเต้ครับ
ครับ
ครับของเต้ก็
มีคอมเมนต์ตรงไหนที่ จำเลยอ่ะ
จำเลยครับ
แบบแน่นเลยอ่ะ
พี่เพชรครับ
ครับ
คือพี่เพชรเขาต้องการแบบพลังเยอะๆครับเขาแบบเขาอยากได้แบบพลังให้มากกว่านี้
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
คือเต้ก็พยายามทำให้มันได้ครับแล้วพี่เพชรบอก
อืมอืมอืม
รักแกว่ะอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
สายร็อกสายร็อกก็
สายร็อกสายร็อก
เขาคุยกันโหดครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะแล้วของกั้งครับ
พอดีเลยของกั้งก็เป็นพี่ม้าเหมือนกันครับ
อ่า
ฮะคือตอนที่พี่ม้าคือมี week ก่อนหน้านั้น คือกั้งจะทำได้ไม่ค่อยดี
ครับ
ครับแล้วพอมา week ต่อไปพี่ม้าเขาก็บอกว่าเนี่ยคือกั้งทำโชว์ให้แบบว่าคือมันเห็นความพัฒนาเยอะขึ้นมากคือเราจะได้กำลังใจทุกครั้งทุกคนครับจะได้กำลังใจตอนที่พี่ๆทุกคนบอกว่าพัฒนาจาก week ที่แล้ว หรือว่าแบบว่ามันดีขึ้นเยอะแล้วนะอะไรเงี้ยคือเราจะเหมือนแบบว่าโอเคเราได้กำลังใจมา
ก็คือมีเขาเรียกว่าน้ำชโลมใจเลยแหละเวลาบอกว่าเฮ้ย
ใช่ครับ
เราเห็นการพัฒนาของคุณนะอะไรอย่างนี้
ครับ
มันเหมือนมีแรงผลักขึ้นมาอีก
ครับ
ใช่ครับ
จากจริงๆอาจจะเป็น100แต่เป็น200ไปเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคนะครับนี่คือความประทับใจในบ้านในเวที
ครับ
ออกมาแล้วปุ๊บอย่างที่บอกพอมีนามสกุลคำว่า THE STAR แล้ว รู้สึกยังไงบ้าง ชีวิตเราเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างจากก่อนเข้าบ้าน หรือก่อนเข้า8คนเราก็เป็นคนธรรมดาที่สามารถเดินซื้อของข้างทางเดินกินข้างทางได้ปกติ
ครับ
ตอนนี้มีคนเริ่มสนใจรู้สึกยังไงบ้าง ต้องมีการแบบปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ไหมอะไรเงี้ย
ปรับเปลี่ยนไหมไม่ครับแต่ว่าเราก็เป็นตัวเองเหมือนเดิมฮะแต่ว่าเราระวังว่าเราอย่าทำอะไรที่ไม่ดีนะ เพราะว่า
ใช่ใช่
เด็กหรือว่าคนอาจจะเห็นเราเป็นไอดอลอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ถ้าสมมติเขาทำตามเราขึ้นมาก็จะดูไม่ดี บางอัน
ครับ
บางอันมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าถ้าคนดูแล้วจะไม่เข้าใจอะไรเงี้ยครับเราก็ระวังไว้ว่าเราก็คิดในหลาย ๆ มุมไว้
รู้สึกกดดันไหมครับว่าแบบเฮ้ยเราเป็นที่รู้จักเราเป็นที่แบบว่ามีคนจับจ้องเรามากขึ้นอ่ะ
ก็
มีความกดดันเกิดขึ้นในตัวเองไหม
ไม่รู้สึกกดดันนะ
ยังไงยังไงเราก็เป็นตัวเราอยู่อะครับ
ใช่ครับ
แต่ไม่รู้ว่าอย่างที่กั้งบอกครับก็เรา
อืมอืมอืม
ก็ดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็ทำอะไรก็ระวังตัวมากขึ้นแค่นั้น
อืมนะฮะอ่ะเห็นกลับมานิดนึง เห็นว่าเมื่อกี้มีแซวมีสายร็อกมีขาแดนด้วย
อ่า
สายร็อกนี่น่าจะชัดเจนนะครับ น่าจะบอกว่าเป็นเต้เลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คือเราชอบทางนี้เลย
ชอบทางนี้ครับ
แน่นอนเลยชัดเจน
ครับ
มีไอดอลในดวงใจไหมครับ
ก็จะเป็นพวกพี่ตูนกับพี่เจ๋งนะครับ
อ๋อ
ใช่จะเป็นประมาณนั้นเลยครับ
อุ้ยดุนะน่ะ
โหดนะ
ทั้งคู่เลยนะ
เลยอ่ะ
ดุมาก
พี่เต้เขาเป็นสายดุครับ
ใช่
เอาเป็นสายดุเลย
ฉายาเขาในบ้านคือ
คือ
ร็อกโยคะครับ
ร็อกทำไมเป็นร็อกโยคะ
อันนี้เกี่ยวกับท่าโชว์แล้ว
ใช่
อ๋อเป็นท่าโชว์
ใช่ครับ
คือเขาจะคิดว่าแต่ละท่าที่เต้ทำออกมามันคล้ายๆท่าโยคะอะไรอย่างเงี้ย
คือท่ามันสุดเนี่ยครับเหมือนแบบว่าพอมันสุดๆคือแบบพี่เต้เขาก้มลงไปอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
มันเป็นท่าที่แบบว่ามันต้องเป็น feel จริงๆอ่ะมันถึงจะออกมาเป็นอย่างนั้น
มันจะเอาหัวไปโขกกับ
โขกกับมืออะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ประมาณนั้นครับคือแบบพอมันคือ
มันเนอะ
ใช่มันสนุกแล้วมัน control เสียงได้ง่ายด้วย
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเราก้มแล้วคือแบบเสียงมันจะไปได้มาก
มันจะพุ่งกว่าอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นเทคนิคตัวเองวะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อเหรอไม่ได้รับการสอนมาอย่างนี้ใช่ไหม
ครูแหม่มเขาก็แนะนำด้วยครับแล้วแบบเราก็จำมาแล้วก็มันก็ใช้ได้เหมือนกันอะไรอย่างงี้
แล้วพี่เต้ก็ไปเรียนโยคะมาด้วย
ไม่
เกี่ยว
อันนี้ไปเป็นครูสอนโยคะได้ ร็อกโยคะ
ครับ
อ๋อเป็นสมญานามที่ได้ในบ้าน
ใช่ครับ
นะฮะโอเคมาถึงสายแดนซ์บ้างครับมีสองคนเลย
ครับ ฮะ
ไฟแลบเลย
ไปแลบเลยร้อน
มันเราต้องซ้อมเพิ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นอีก
ครับก็อย่างตอนมินิคอนเสิร์ตสามคนสุดท้ายอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีท่าเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็หนักอยู่เหมือนกันครับช่วงนั้นฮะ
ไหม ก็คือเรายิ่งเพราะฉะนั้นต้องฟิตร่างกายเพิ่มขึ้น
ครับ
เต้นด้วยร้องด้วย
ครับ
ถ้าพลังไม่ถึงเสียงหล่นแน่นอน
ใช่ครับก็ทางเต้นทางร็อกอะครับเราเน้นพลังทั้งหมดเลยครับ
ร็อกอาจจะต้องแบบเป็นพวก waacker อะไรอย่างงี้
ไม่ถึงขนาด
ไม่ถึง
ไม่ใช่นักวากแต่ว่า
ก็ล็อกโยคะแหละ
เอาโยคะ
แต่ขา dance ก็หนักไม่แพ้กัน หนักไม่แพ้กัน
ครับผม
เราต้องฟิตเพิ่มเติมขึ้นมาอีก
ใช่ครับ
และได้ผลที่ได้ก็อย่างที่เห็นกันอยู่เลยคนก็รู้ว่านี่คือ The Star อันดับที่ 2 อันดับที่ 3 แล้วก็แน่นอน The Winner นะครับอ่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
โอ้ยดีใจ
คาดหวังอะไรต่อไปอีกพอเราออกจากบ้านแล้ว
ก็คาดหวังอะไรอะครับ
มันต้องมีแบบฝันต่อไปอีกนิดนึง
เราทั้ง3คนนะครับคืออันนี้ตรงกันมากเลยว่าเราคิดกันตลอดว่าเราไม่ได้ฝันว่าเราอยากจะดังขนาดนี้นะเราอยากจะให้มีคนชอบเราขนาดนี้แต่ว่าเราคิดแค่ว่าถ้าเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีโอกาสไหนเข้ามาเราก็อยากจะทำให้ได้ดีที่สุดเท่านั้นเราก็เลยคิดว่าเป้าหมายของเราทุกๆคนคือพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ
คืออยากเป็น
เรียนรู้ต่อไป
ที่มีคุณภาพ
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่ายังเรียนรู้ไม่จบ
ยัง
แค่บทแรกบทแล้วแหละผ่านไปแล้ว
แค่ก้าวเข้ามา
แค่เริ่มต้นครับแค่เริ่มต้นเองครับ
อันนี้คือประสบการณ์ที่เราจะได้ต่อไปแล้วเป็นอย่างไรนะฮะอ่ะต้องรอดูกันต่อไปนะครับแต่รู้สึกว่าวันนี้นอกจากจะมาขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนของคุณแฟนคลับอะไรทั้งหมดแล้วยังจะมาพูดถึงเรื่องราวของคอนเสิร์ตใหญ่มาก
แน่นอนครับ
แน่นอนครับ
นะฮะนั่นคือคอนเสิร์ต
10 Years of Love The Star in Concert ครับ
10 Years of Love The Star in Concert แค่ชื่อนี้ก็รู้สึกว่าจะต้องอลังการมากแล้ว
ครับ
คือ10 ปี The Star
ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นรุ่นเราพอดี
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีการรวบรวม
ครับคือเราจะรวบรวม
ตั้งแต่รุ่น1ยันรุ่น10เลยครับ
ครับผม
รุ่นหนึ่งเลย
ใช่รวมทั้งหมดเลยรวมทั้งหมด50ชีวิต
50ชีวิต
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นใครบ้างต้องไปดูใน MV
และ MV นั้น
ทุกคนเลย
คือ MV ที่ชื่อว่ารักของฉันนั้นคือเธอครับ
มันมีเพลงพิเศษก็คือเป็นเพลงที่แต่งขึ้นเมื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
ใช่ครับคือจริงๆเป็นเพลงที่แต่งขึ้นเพื่ออัลบั้ม
เพื่ออัลบั้ม
ครับเป็นอัลบั้มที่จะรวมเพลงที่เราบอกรักแฟนๆหรือว่าขอบคุณแฟนๆแทนเหมือนศิลปินทุกๆคนนะครับว่า The Star 10 ปีทุกๆคนคอยให้กำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนมาตลอดครับ
เหมือนเป็นอัลบั้มขอบคุณ
ใช่ครับ
นะฮะที่อยู่ด้วยกันมาปีที่10ก็ยังแบบว่าเหนียวแน่นกันอย่างนี้
ครับผม
รู้สึกว่าในหนึ่งในนั้นจะมีเพลงของกั้งด้วยที่จะเข้าอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ครับก็เพลงนั้นจะวางพร้อมอัลบั้ม Years of Love ครับวันที่6มิถุนายนครับ
ยับชื่อเพลงให้ไปติดตามอะไรกันได้อะไรอย่างนี้ได้เลยได้เลย
ได้ครับ ชื่อเพลงจับครับผม
จับ
ครับ
สั้นๆเลย
จับสั้นๆเลยครับอยากรู้ก็ต้องรอฟังครับ
อยากรู้ว่าจับอะไร
นั่นแหละ
ขยี้จังเลย
ซีดีขยี้ให้แล้วผมไม่ต้องขยี้ละตอนแรกอะไรก็ถามว่าจับอะไรครับ
ครับ
ซีดีจับให้แล้ว
จับให้แล้วด้วยเหรอ
ไม่ใช่ซีดีขยี้ให้แล้ว
ครับได้
นะฮะก็เราไปติดตามกันอัลบั้มวางวันที่
6มิถุนาครับ
6มิถุนายนนี้นะฮะแล้วก็น่าจะได้ฟังรักของฉันนั้นคือเธอ
ครับ
อันนี้ไปดูใน MV น่าจะ on แล้ว
on แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ใน YouTube GMM Grammy Official
ลองไปหาดูกันได้นะครับ ดาวน์โหลดก็ได้
ฮะ
นะฮะดอกจัน1235009
ครับ
ครับผม
นะฮะไปดาวน์โหลดกันสำหรับเพลงนี้อ่ะเดี๋ยวบอกหักกลับไปคอนเสิร์ตก่อน
ได้ครับ
คอนเสิร์ตมีวันที่
28 29 มิถุนายนนี้
ครับผม
ครับผม
2 รอบเดือนหน้า
สองรอบครับคือตอนแรกเราวางไว้รอบเดียวครับ
รอบเดียว
ไม่ว่ารอบแรกเต็มไปแล้วอ่ะ
ครับ
เต็มแล้วครับ
แล้วคือวันแรกก็เต็มเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมา
เร็วไปไหม
แฟนๆอยากดูเราก็ต้องเพิ่มให้หน่อยนะ
ใช่
เราก็เลยเปิด29ขึ้นมา
ก็คือเป็น 28 และ 29 ที่
ใช่ครับที่ Impact Arena ครับ
Impact Arena โอ้โห ใหญ่มาก
ครับ
Impact Arena นะครับเพราะฉะนั้นก็ไปเจอได้อย่างที่บอกว่ารวบรวมแบบ
ครับ รวมศิลปินตั้งแต่ปีหนึ่งนะฮะ
ถ้าเจอพี่สนก็ต้องเรียกพ่อกันแล้วสิ
ก็ได้เจอบ้างไหมแต่พี่เขาก็ friendly แล้วก็
ใช่ฮะ
รู้สึกเป็นกันเองมาก
แต่จริงๆพี่เขาเป็นคนตลกมาก
ใช่ครับ
ตลกมากครับ
โอ้ตลกมากวันนั้น
วันที่ถ่าย MV คือแบบ
ฮาทั้งวัน
เออมีพอรวม MV ไปเจอรุ่นพี่ๆรู้สึกยังไงบ้าง เราแบบว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยแล้วแบบไปเจอระดับแบบพี่บี้อย่างนี้
ใช่
พี่สนงี้ฮาบ้านแตก พี่บี้ตัวจริงก็ฮานะครับ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างพอเราได้ไปสัมผัสแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็
เรายังเราเดี๋ยวนะ feel เรายังเหมือนเด็กทั่วไปที่เฮ้ยที่ศิลปินแต่ทั้งนี้เราเป็น THE STAR แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เขาก็ให้คำแนะนำอะครับ
ใช่ครับ
แนะนำแบบสิ่งที่เราควรจะทำต่อไปอะไรอย่างนี้แบบเราควรจะพัฒนาต่อไปด้านไหนบ้างเนี่ยเขาก็ให้คำแนะนำที่ดีมาก
ครับ
ใช่ครับ
มากกว่านั้นคือเขาแบบ friendly ด้วยแล้วก็แบบ
ใช่ เขา friendly
เหมือนรับเราเข้าครอบครัว The Star ใช่ครับเหมือนต้อนรับเราเป็นน้อง
ใช่
มี The Star ในดวงใจไหมครับที่แบบว่าเฮ้ยคนนี้นี่แบบอะไรอย่างงี้บ้างเลยมีใคร
ครับ
เริ่มซีดีซีดี
ผมมีเยอะมากเลยครับ
ครับผม
โอ้หลายใจนะเนี่ย
ถ้าในดวงใจในตอนนี้น่าจะเป็นพี่ฮั่นครับ
พี่ฮั่น
อ๋ออันนั้นก็ขา dance
ใช่ครับ เพราะว่าประทับใจตั้งแต่ตอนดู The Star 8 แล้วแล้ว
อ่า
พอได้มาร่วมร้องเพลงกับพี่ฮั่น
อืม
สุดๆไปเลยในบ้านนะครับ
อืม
ก็พี่เขาก็ take care มากแล้วก็ให้กำลังใจเราแล้วก็คอยสอนเราหลายอย่างมากเลยครับ
ตอนนั้นเราบอกเขาแบบว่าเขาเป็นแบบไอดอลในดวงใจของเรา
ก็เขาน่าจะรู้นะครับ
ตอนนี้เขารู้แล้วล่ะตอนนี้เขารู้แล้วล่ะ
ฮะ ครับตอนนั้นเขาน่าจะรู้แหละครับ
แล้วรู้สึกตื่นเต้นไหมได้แบบว่า
ดีใจครับตื่นเต้นมากๆเลยตอนนั้น
ไอดอลในดวงใจ
ใช่ไอดอลเลย
อืมนะครับ
มันมากๆครับ
โอเคกั้งครับมีมีไอดอลแบบ
ครับ ก็ของกั้งเป็นพี่บี้ครับพี่บี้ครับคือกั้งดูพี่บี้ตอนแข่งอะไรเงี้ยฮะแล้วกั้งเห็นว่าฮะตอนปี3
เดี๋ยวนะตอนนั้นเยอะนะ
คือตอนนั้นเด็กมากครับมันคือจุดเริ่มต้นที่กั้งอยากเข้ามาเลยครับแล้วก็พอเราดูแล้วเราชอบเราเห็นความพัฒนาของพี่เราก็เลยคิดว่าเออความฝันของเราก็อยากเป็นนักร้องเหมือนกันวันหนึ่งเราก็จะมาที่นี่อะไรเงี้ยครับก็เป็นเหมือนคนที่ทำให้กั้งรู้สึกว่าอยากมาเดอะสตาร์เลยครับ
อ๋อ อืม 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 วันที่ได้เจอพี่บี้ที่คอนเสิร์ตเออที่การไปถ่าย MV
ครับ
เป็นไงบ้างไปคุยกับอะไร
ก็จริงๆตื่นเต้นมากเลยอะตอนแรกคือเราเห็นพี่บี้ในซิทคอมอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าเป็นคนตลกเหมือนที่พี่พูดอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเจอตัวจริงคือตลกกว่านั้น
ตลกกว่านั้นอีก
โอ้โหเราสุดๆแล้วคือเหมือน friendly มากครับเราก็คิดตอนแรกพวกเราทุกคนก็เกร็งฮะทั้ง8คนว่าเฮ้ยเราเจอรุ่นพี่จะเป็นยังไงไม่เคยเจอเลยอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าคอนเสิร์ตนี้เออไม่ใช่รู้สึกว่า The Star 10เนี่ย
ครับ
บนเวทีเขาก็มาเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ฮะ
เป็นยังไงรู้ก่อนไหมหรือว่า
พวกเรามีการซ้อมกันก่อนครับแต่ว่าคนดูไม่มีใครรู้เลย
ใช่ครับซ้อมก่อน
อ๋อ
ตอนนั้นเลยใช่เป็นเซอร์
เป็นเซอร์ไพรส์
เป็นเซอร์ไพรส์
ครับผม
วันที่ได้เจอแล้วเป็นยังไงบ้างได้ไปคุยอะไรกับเขาบ้าง
ก็คือได้ไปคุยอะไรบ้างก็เราก็ไม่ได้คุยแบบว่าเอ้ยพี่เป็นไอดอลผมนะอะไรเงี้ยก็ แต่พี่เขาน่าจะรู้แหละ
<laughs>
แต่ว่าเราก็มีคุยแบบว่าพี่เหมือนที่พี่เต้บอกเขาจะคอยให้คำแนะนำตลอดไม่ใช่แค่พี่บี้พี่แกงส้มอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้คำแนะนำกันตลอดครับรู้สึกดีใจมากฮะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ The Star
ครับเต้ครับมีไอดอล
ของเต้ก็พี่ดิว The Star 5ครับ
อ๋อ
เซอร์เลย
สายร็อก
มาไม่ร็อกไม่ร็อกพี่ดิว The Star 5
อ๋อพี่ดิว The Star
มาปีแรกเลยเดดร็อกเลย
มาปีแรกเลยร็อกเลยแต่ว่า
เดนล็อกครับ
ตอนนี้พี่ดิว chill แล้วดูแบบสบายๆเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ชอบพี่ดิวร้องเพลงครับเวลาร้องเพลงมีเสน่ห์ดีครับก็เลยชอบพี่เขาเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้ฝากถึงคอนเสิร์ตอีกนิดนึงก็แล้วกัน พูดว่าแบบเฮ้ยเราจะเจออะไรยังไงแบบ
ได้ครับ
มี เซอร์ไพรส์อะไร
ครับก็วันที่ 28 29
ครับผม
นี้นะครับก็พบกับพวกเราได้แล้วก็รุ่นพี่กับของรุ่นพี่ของเราได้ครับที่
ทั้งหมด50ชีวิตเนาะ
ทองธานีครับผมเป็นคอนเสิร์ตครบรอบ 10 ปีของเราครับ The Star ครับก็อยากให้ไปเจอกันที่นั่นครับ
ครับใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับบอกเลยว่าวันที่
ครับผม
28 นะครับก็เต็มไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันที่ 29 ยังมีเหลืออยู่
29
29 มิถุนายนนะครับ ซื้อได้แล้วครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครั
ครับ
บ
ผมรับรองว่ามีโชว์สนุกสนุกมันๆแล้วก็เซอร์ไพรส์คนดูทุกๆคน
แน่นอนครับ
อยากจะให้มาให้กำลังใจพวกเรา The Star 10 และ The Star รุ่นพี่ทุกๆคนด้วยครับ
ใช่แล้ว
ครับผม
ฝากถึงวิธีช่องทางการติดตามของทั้ง 3 คนนิดนึงก็แล้วกัน
ครับก็นะครับก็ถ้าอยากติดตามพวกเรานะครับ Facebook กับ Instagram นะ
ครับผม
ของ Exact Music ครับ
ครับ
Exact Music
เข้าไปเลยครับ แล้วก็จะมี Instagram ของพวกเราเดี่ยวๆทั้ง 8 คนนะครับ อยู่ในนั้นแน่นอนครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นดูได้นะครับ หรือใครอยากดู MV นะฮะต่างๆของ Grammy นะครับ
ครับผม
ครับเข้าไปที่ Account GMM Grammy Official ครับ
ครับ
ทั้งหมดนั้นติดตามมันได้
ติดตามมันได้ครับ
อย่างที่บอก วันนี้ขอบคุณมากๆครับทั้งสามหนุ่มขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
SOS Special.